กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้พบกับช่อง RAMZA อีกเช่นเคยนะครับเพื่อนๆในคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาทำการลองเล่นแอปนะครับ Easy Coin นะครับแล้วก็ว่าจะสามารถหาเงินได้จริงหรือเปล่านะครับแล้วก็สำหรับนะครับใครสนใจก็สามารถดาวน์โหลดที่ใต้ล่างคลิปไปเลย จะมีลิงก์ให้เพื่อนทำการดาวน์โหลดไว้อยู่ ส่วนวิธีการเล่นนะครับในคลิปนี้จะบอกเช่นกันนะครับว่าตรงไหน จะหาเหรียญได้บ้างนะครับ แล้วก็ผมก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าแอปนี้ยังจะสามารถถอนเงินได้หรือเปล่านะครับ หรือว่าจะถอน เงินได้หรือเปล่านะครับสำหรับแอปนี้นะครับเพื่อนๆ แล้วก็วิธีการหาเหรียญหลักๆนะครับ เราจะได้รับเหรียญจากการ ดู เฮ้ยไม่ใช่สิทุกคนจะเป็นการทำภารกิจนะครับ ภารกิจก็จะเป็นเกี่ยวกับการเล่นแอปต่างๆนะครับ ให้ครบตามภารกิจที่เขากำหนดไว้ก็จะมีเพียงแค่นี้นะครับสำหรับวิธีการหาเหรียญส่วนวิธีการเชิญเพื่อนนะครับไม่มีนะครับสำหรับในเกมนี้ก็จะมีอย่างเช่น การดาวน์โหลดแอป หรือว่าการลงทะเบียนแอปอย่างเช่น นี้นะครับเป็นต้นก็จะมีพวกการลงทะเบียนการใช้เวลาให้ครบ หกสิบ วินาทีนะครับ การเล่นให้ครบ หกสิบ วินาที ก็ง่ายๆนะครับสำหรับวิธีการหาเหรียญในตัวแอปนี้ ใครดาวน์โหลดมาแล้วนะครับ หรือว่าใครที่เคยถอนมาแล้วนะครับ ก็ฝากเพื่อนคอมเมนต์ด้วยว่าแอปนี้สามารถหาเงินได้จริงหรือเปล่า แล้วก็ให้เพื่อนกดเข้ามาตรงคำว่าถอนเงินเลยนะครับสำหรับใครที่อยากจะถอนแล้วก็สำหรับเกมนี้หรือว่าแอปนี้ จะมีการถอนเป็นของ True Money Wallet ด้วยนะครับนี่ ต้องเหรียญประมาณ ห้าหมื่นเก้าพัน เหรียญนะครับ ถึงจะสามารถถอนเงินขั้นต่ำอยู่ที่ ห้าสิบ บาทได้ ก็ถือว่าหาเหรียญไม่เยอะนะครับ ก็หาเหรียญง่ายอยู่นะครับสำหรับเกมนี้นะครับเพื่อนๆ แล้วก็สำหรับใครดาวน์โหลดมาแล้วนะครับ หรือว่าเคยเล่นแอปนี้มาแล้วก็ฝากเพื่อนคอมเมนต์ด้วยว่าแอปนี้สามารถหาเงินได้จริงหรือเปล่า หรือว่าใครที่อยากจะลองเล่นก็สามารถดาวน์โหลดได้เลยนะครับติดตามคลิป แล้วก็ถ้าคลิปนี้นะครับมีประโยชน์ต่อเพื่อนฝากเพื่อนกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วย คลิปนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ